ถ้าใครที่มา มาแค่หาดทรายของ State Park ก็คือตรงมาเลยค่ะ เขาก็จะมีคนเก็บค่าผ่านประตูประมาณ เก้า เหรียญค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ปีที่แล้วก็ เก้า เหรียญนะคะ มันจะมีการปรับอัตราขึ้นแต่ว่าไม่มากค่ะ ทั้งครัวทั้งรถก็คือเหมือนเหมือนเป็นค่าอ่า facility it's a facility fee ตรงนี้ก็จะมี campground ที่คนเอา camper มาตั้งนะคะ This is like a camper area. People can bring their camper. คือถ้าเกิดคนเขามี camper เขาก็ลาก
Somebody dropped it all on
มาตั้งตรงนี้ได้ค่ะ
chip.
เนี่ยนะคะ dump dump uh, station. There's a campsite right here too.
How many, how many days we stay here?
This is the last day. We can go home right now.
เราเพิ่ง check out นะคะ แต่ว่าเรากลับมา
We already checked out. We can go home whenever we want, but we're gonna go to the beach for at least a little,
แต่เรา เราเรา
Dad,
depending.
กลับมาอยู่ที่
Dad,
State Park ใหม่
Daddy, Dad.
ตรงนี้เขาก็
What? I'm hearing you. What?
What, what do you think's gonna happen when we get home? Do you think the cats are gonna be like,
Yeah, the cats are gonna be cray cray.
นี่นะคะก็ คืออ่า
or are they gonna be like, oh, who are you? Like when we went to Disney.
Fair Haven State เอ่อ State Park ตรงนี้เป็นออฟฟิศนะคะ มีหาดทรายตรงนี้ ที่มี campsite ก็คือตรงไปนะคะ ตรงไปแล้วก็จะเลี้ยวเลี้ยวไปตรงนู้นไกลๆตรงลิบๆอะค่ะ นี่ก็คือ Fair Haven State The Beach นะคะ
Can we go in the swimming?
ตอนนี้ยังไม่ยุ่งนะคะ
Wait a minute. You have to find out where you throw the trash. Can you put it in there? I think you can.
นี่ก็จะมีเอ่อ safeguard แล้วก็ ถ้าบ่ายๆแล้วรถก็จะเต็มนะคะ หรือว่าวันที่ยุ่งๆ วันอากาศร้อนๆ คือชัวร์ๆว่าน้ำน้ำทะเลสาบอ่าไม่เย็นเขาก็จะเขาก็จะคนก็จะเต็มค่ะ เต็มทั้งหาดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือยังเช้าอยู่แล้ววันนี้ก็ไม่ร้อนมาก อากาศดีนะคะ ตอนตอนตอนเนี้ย แต่ว่าหลังจากเนี้ยอาจจะร้อนขึ้น แต่ว่าน้ำทะเลน้ำทะเลสาบมันจะเย็นอยู่ดีค่ะทุกคน
You want to go to the playground?
Fair Haven State Park ค่ะทุกคน Fair Haven Beach Beach Fair Haven วันสวรรค์ของ ของบ้านนอกนิวยอร์กนะคะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาก็จะมาบาร์บีคิวกันค่ะ มาแคมป์บางคนที่เขาแคมป์เขาก็มาที่หาดนี้นะคะ ที่เขาเขาแคมป์ใกล้ๆ campsite ที่เราไปพัก แต่ว่าตรงทุกส่วนใหญ่ทุกๆจุด จะมีสนามเด็กเล่นค่ะ นี่ก็มีตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือใครมีเรือก็เอาเรือมาออกเรือ หาดวันนี้ไม่ร้อนมากค่ะ กะอ่าถ้าใครมาอาบแดดก็ถือว่ากำลังดีเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่ร้อนเกิน อากาศเย็นๆในร่ม แต่ว่า อยู่กลางแดดก็คือ perfect เลยค่ะ
I I won the game Find the Mama. No one else wanted to play.
นิชาเป็นอะไรนิ่งอะลูก
<laughs>
งอนอะไร
They've been
That's my Ariel face.
playing Find Ariel, but well, she was
อ๋อ งอนพี่เฟส
Done.
babysitting for her.
Innocent.
You dropped
งอนวะ
Take Ariel all by myself.
โอ้โห
Because no one wants to play with me.
อ๋อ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 
it. <laughs> Faith was playing, but I she
Yeah, playing. Ow, that hurt.
I didn't. I I never dropped her on her head before I thought.
มามามา I'll save Ariel for you, Celeste.
I'm not Celeste.
I fa- no, I tell Celeste. Here come Ariel มาแล้วลูก Ariel มาแล้ว ทำดีๆนะลูกเดี๋ยวตก ระวังนะคะ อ๋อเนี่ยนะคะ นี่ก็คือรอบๆ